สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะหายจากโรคนี้ไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงผักดองนะครับผม แล้วก็เป็นผักดองกิมจินะครับผม จริงๆแล้วผักดองเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้าง ผมพูดไทยไม่ค่อยเก่ง มันค่อนข้างกว้างมากๆนะผม หลายๆพื้นที่หลายๆประเทศเนี่ยกรรมวิธีในการทำแล้วก็ผลิตอะแตกต่างกันในหลายๆพื้นที่ แต่คลิปนี้จะย้ำนะครับผม จะพูดเฉพาะผักผักดองที่เป็นกิมจินะครับ ผักดองเกาหลีนั่นแหละ อืม จริงๆแล้วแปลกมากนะครับ เพราะว่าผมอ่านในบทความหลายๆบทความเนี่ยเขาบอกว่าผักดองอ่ะกินไม่ได้สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน แต่ว่าทำไมเอ่อ กิมจิถึงกินได้ อ่ะ ก็มาดูคำตอบก่อน ดีกว่า เรามาดูค่า พี เอช กันก่อนดีกว่านะครับ ค่า พี เอช คืออะไร ค่า พี เอช คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า พี เอช นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า พี เอช ของกิมจิจะอยู่ที่ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดห้า ครับผม อืม ก็ ถือว่ามี กรดพอสมควรเลยนะ แต่ว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลมานานนะ ค่า พี เอช ที่อยู่ระหว่าง ห้า หก เจ็ด เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ แต่ว่าค่า พี เอช ของกิมจิก็อยู่ที่ สี่ ใช่ไหม มีกรดขนาดนี้ปกติอ่ะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ว่าในแต่ว่าในแหล่งอ้างอิงเนี่ยเขาบอกว่ากิมจิอ่ะ ถ้ากรดไม่เยอะ ประโยชน์ก็น้อยลงตามนะครับผม อืม ที่กิมจิช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้เนี่ยเพราะว่ากิมจิอ่ะจะมีพรีไบโอติกอยู่ ไม่ใช่พรีไบโอติก โปรไบโอติกอยู่ ซึ่งไอโปรไบโอติกเนี่ยมันช่วยย่อยอาหารได้ สามารถช่วยย่อยอาหารบางตัวที่ย่อยยาก คนที่ท้องผูกเรื้อรัง แน่นท้อง ถ่ายลำบาก โปรไบโอติกอ่ะก็สามารถช่วยตรงนี้ได้ครับผม คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะกระเพาะจะอ่อนแออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากเรากินอาหารที่พวกมีโปรไบโอติก อย่างเช่นโยเกิร์ตบางชนิด หรือว่าอ่ะกิมจิเนี่ย ก็อาจจะทำให้ท้องไส้อ่ะดีขึ้น อืม แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผม โปรไบโอติกเนี่ยคือแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับ แต่เขาเรียกกันว่าแบคทีเรียดี ถ้าหากเรากินเข้าไปเยอะๆเราก็มีโอกาสที่จะปวดท้องได้เหมือนกันนะครับผม กินแค่พอเหมาะครับผมประมาณหนึ่งถ้วยครึ่ง อืมเป็นประมาณเครื่องเคียงครับผม เคยกินอ่าเวลาไปกินร้านยาโยอิหรือว่าอาหารฟูจิอย่างเงี้ยเขาจะให้กิมจิมาเป็นแค่จานเล็กๆใช่ไหม ก็กินแค่นั้นต่อมื้อก็ได้นะครับผม ไม่ต้องไปกิน เฮ้ย เห็นว่า เป็นกรดไหลย้อนแล้วกินกิมจิมีโปรไบโอติกช่วยได้ดีมากขึ้นแต่ไม่ครับผมบางอย่างกินเยอะไปก็ไม่ดีนะครับดังนั้นกินแค่เป็นเครื่องเคียงแบบนั้นนะแค่ต่อมื้อก็พอนะครับผม แล้วก็ผมได้เข้าไปดูเพิ่มเพิ่มเติมในเว็บ Reddit นะครับผมเว็บ Reddit เนี่ยก็คล้ายพันทิปในบ้านเราครับเป็นเว็บบอร์ด ของต่างประเทศอะที่ได้กินกิมจิเขาบอกว่ามันช่วยมันทำอาการกรดไหลย้อนได้จริงจากแน่นอกอะพอกินทุกวันทุกมื้ออาการนี้ก็หายไปแต่ก็มีคนบอกว่ากินแล้วก็ไม่ได้ผลกินแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้น ผมก็คิดว่าไอเนี้ยร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะผมบางคนกินอาหารทะเลได้บางคนกินอาหารทะเลไม่ได้บางคนกินยาตัวนี้ได้บางคนแพ้ยาตัวนี้ดังนั้นผมก็คิดว่า กิมจิก็เป็นเช่นนั้นครับผมว่าคน บางทีอาหารมันอาจจะเข้ากับเราหรือไม่เข้ากับเราก็ได้ผม งั้นก็ต้องลองดูก่อนนะครับอืมมาผมเฮาแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่มีอาการปวดท้องจากกรดไหลย้อนนะครับผมก็สามารถซื้อกาฟิสคอนมาเทาได้ก่อนนะครับผมถ้าไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลไม่มีเวลาไปร้านขายยาซื้อใน Shopee ได้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับผมสำหรับกาฟิสคอนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ